สวัสดีครับ วันนี้ก็อากาศเย็นนะครับ สักประมาณ 16 องศาเซลเซียสนะครับ ก็ที่เขาค้อนะครับคีรีธารรีสอร์ทนะครับ ก็อยู่ที่เขาค้อ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ก็วิวสวยเลยครับพระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะครับ แสงทองส่องลงมา วันนี้ก็คุยในเรื่องของตัวนี้เลยครับ รายจ่ายต้องห้ามนะครับ สำหรับท่านผู้ประกอบการนะครับ ผมก็อธิบายแบบเข้าใจง่ายๆเลย หรือนักบัญชีเนี่ยนะครับคำว่ารายจ่ายต้องห้ามเนี่ยหมายถึงว่าเป็นรายจ่ายเนี่ยที่จะต้องนะครับลงรายการเป็นรายจ่ายทางบัญชีเนี่ยได้ แต่ทางภาษีเนี่ยเนื่องจากว่ารายจ่ายตัวนี้นะครับ ไม่อนุญาตให้ลงเป็นรายจ่ายเพื่อหักจากกำไรสุทธิเพื่อมาเสียภาษีได้ เพราะฉะนั้นถ้าคำว่ารายจ่ายต้องห้ามนะครับของตัวในประมวลรัษฎากรก็หมายถึงว่าเป็นรายจ่ายซึ่ง ไม่สามารถมาหักเป็นรายจ่ายทางภาษีอากรได้ หมายถึงอะไรครับ ถ้ารายจ่ายที่ท่าน ไม่สามารถมาลงเป็นรายจ่ายทางสรรพากรนะครับ ในความเข้าใจของผมนะครับ ผมขออธิบายแบบง่ายๆเลย 1 ถ้ามันไม่สามารถเป็นรายจ่ายได้นะครับ คือต้องห้ามตั้งแต่ต้นเลยเนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้รายจ่ายตัวเนี้ยมันก็ไม่สามารถมาลงเป็นรายจ่ายทางภาษีได้ตั้งแต่ต้นนะ เพราะฉะนั้นการที่มันไม่สามารถลงมารายจ่ายตั้งแต่ต้นปุ๊บหรือเขาเรียกว่ารายจ่ายต้องห้ามหรือบวกกับทางภาษีเนี่ยเพราะฉะนั้นผู้ประกอบการเองเนี่ยก็จะต้องเอาตรงนี้ครับมาทำอะไรครับ มาทำการปรับออกจากตัวที่เป็นอะไรครับ ตัวที่เป็น ขาดทุนหรือเป็นรายจ่ายกลับมาปุ๊บมันก็แปลงมาเป็นตัวกำไรครับเพื่อจะเสียภาษีเงินได้ สมมุติถ้าคุณเสียภาษีในอัตรา 20% เนี่ยนะครับคุณก็ต้องหาเงินมาสำรองสำหรับรายจ่าย เช่นรายจ่ายคุณจ่ายไปแล้วเนี่ยแล้วมันต้องห้ามตั้งแต่ต้นเลยนะฮะมันก็จะต้องลงไปรายจ่ายแล้วก็มาบวกกับทางภาษี ส่วนอีกกรณีหนึ่งผมมองว่าเป็นรายจ่ายเนี่ยนะครับที่เป็นทางบัญชีได้ แต่คุณสมบัตินะครับของตัวที่จะมาลงเป็นรายจ่ายทางสรรพากรเนี่ยมันไม่ครบถ้วนตามที่ อธิบดีกรมสรรพากรกำหนด เพราะฉะนั้นในรายจ่ายตัวที่เป็นประเภทว่าเป็นรายจ่ายที่ทางบัญชีเนี่ยนะครับเกิดขึ้นจริงนะครับแต่ไม่สามารถที่เข้าเกณฑ์เงื่อนไขมาเป็นรายจ่ายได้ หรือเป็นความบกพร่องของกิจการหรือพนักงานของกิจการ ซึ่ง ไม่สามารถหาหลักฐานเนี่ยที่สมบูรณ์ตามที่อธิบดีกรมสรรพากรเนี่ยกำหนด มา เพราะฉะนั้น ตัวนี้ก็จะทำให้กิจการเนี่ยจะต้องสูญเสียเพิ่มขึ้นในตัวที่เป็นภาษีเงินได้นิติบุคคล ที่จะต้องเอารายจ่ายที่แม้นเกิดขึ้นจริง แต่เนื่องจากเอกสารหลักฐานไม่ครบถ้วนเป็นไปตามที่ประมวลรัษฎากรกำหนดเนี่ย รายจ่ายประเภทพวกนี้นะครับก็ต้องมาบวกกับ การที่รายจ่ายที่ต้องมาบวกกับเนี่ยจะทำให้กิจการเนี่ยครับต้องหาเงินนะครับมาเสียภาษีเท่ากับอัตราภาษี ตัวนิติบุคคลคูณด้วยรายจ่ายต้องห้ามของตัวนี้นะครับผลมันก็คือจะทำให้ คุณมีรายจ่ายเพิ่มขึ้นนะครับในตัวภาษีซึ่งไม่ควรนะครับ ซึ่งไม่ควร เพราะฉะนั้นในความสำคัญตรงนี้เราก็เลยขอแนะนำว่า ถ้า พนักงานหรือเจ้าของกิจการหรือใครก็แล้วแต่ที่ไปแตะ บิลครั้งแรกเนี่ยจะต้องรู้ว่าไอ้บิลหรือเอกสารหรือใบกำกับภาษีเนี่ย รายไหนใบไหนเนี่ยสามารถจะลงเป็นรายจ่ายทางบัญชีและภาษีให้ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องทำให้ถูกต้องตามขั้นตอนของหลักบัญชีการควบคุมภายใน และถูกต้องตามหลักประมวลรัษฎากรในเรื่องของตัวรายจ่ายที่ อธิบดีและประมวลรัษฎากร ทางสรรพากรเนี่ยอนุญาตให้ลงไปรายจ่ายได้ครับ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ